สวัสดีครับ ท่านใดที่กำลังหาที่ดินอยู่ แต่ยังหาไม่ได้สักที ทำมากพอหรือยัง คำถามคือเราทำมากพอหรือยังและที่สำคัญคือเราทำแบบรู้เทคนิคหรือเปล่า เราจะต้องทำแบบมีเทคนิคมีขั้นตอนนะไม่ใช่ว่า หาไปเรื่อยขยันอย่างเดียวไม่เอา5เทคนิคการหาที่ดินแบบชิวๆ5เทคนิคการหาที่ดินแบบชิวๆข้อหนึ่งสอบถามจากตัวจี๊ด ตัวจี๊ดคือใครบ้าง เมื่อก่อนผมรับราชการเหมือนกันนะ เป็นนิติกรอยู่สปก.ในแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กร จะมีตัวจี๊ดจะมีคนที่ มนุษยสัมพันธ์ที่ดี มี connection พูดเก่งวาทะ ดีสื่อสารดีอะไรประมาณนี้ และคนคนนั้น จะต้อง เหมือนว่า อยากที่จะมีรายได้สร้างโอกาสสร้างอะไรเงี้ยไม่ใช่พูดเยอะอย่างเดียวแต่ไม่ได้มีช่องทางเรื่องของการที่จะเป็น connection นำไปสู่การสร้างธุรกิจ หรือว่านำไปสู่การซื้อการขายอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่นะ ตัวจี๊ดในแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรจะมีอย่างน้อย 1-2 คน ที่อบต.เทศบาลจะมีนายหน้า จะมีคนที่เขาทำธุรกิจจะมีคนที่เขารับจ็อบจะมีคนที่เขา อยากที่จะ มีรายได้เพิ่มมีคนเอาที่มาฝากขาย ผู้ใหญ่บ้านกำนัน คุณลุงคุณป้าในพื้นที่อบต.เทศบาลจะมีตัวจี๊ด 1-2 คน โอเคนะ และอีกอย่างหนึ่งนะ อบต.เทศบาล ช่างอบต.เทศบาลส่วนใหญ่เขาจะรับงานก่อสร้างหรือว่ารับเหมาก่อสร้างด้วย แต่ว่าหลังจากที่ท่าน ช่างอบต.เทศบาลมีโอกาสได้มาดูโค้ชเดี่ยวแล้ว <laughs> ตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการโคตรเยอะ เมื่อก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโทรมา ต้นอาทิตย์ต้นสัปดาห์นี้ โทรมาจากยะลาหรือเปล่ายะลาหรือนราธิวาสนี่แหละครับประมาณนี้ ภาคใต้นะ เป็นระดับผอ.นะ ตอนนี้ตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการแล้วผอ.กองช่างตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการแล้ว เห็นไหมครับ ย้อนกลับมาที่ประเด็นที่เราพูดคุยกัน ช่างอบต.เทศบาล เขาจะเป็นผู้รับเหมาด้วยเขาจะรับงานด้วย รับงานสร้างบ้านนี่แหละเขียนแบบเองรับงานสร้างเองด้วย และเขาจะรู้จักกับคนในพื้นที่ รู้จักกับเจ้าของที่ดินรู้จักกับผู้นำชุมชน ก็สามารถเป็นตัวจี๊ดได้เช่นกัน ก็สามารถเป็นตัวจี๊ดได้เช่นกัน สำนักงานที่ดินโดยตรงเลยนะสำนักงานที่ดินยังไงก็ มีคุณลุงคุณป้าเฮียเจ๊ ฝากโฉนดไว้หน่อยฝากขายหน่อยนะ บอกคนที่เขาสนใจให้หน่อย โดยเฉพาะสำนักงานที่ดินจะมีตัวจี๊ด เกี่ยวกับ การขายที่เกี่ยวกับที่ดิน 1-2 คนเช่นกัน ที่ว่าการอำเภอก็มี และอีกจุดหนึ่งที่เราอยากให้สังเกตดู ร้านถ่ายเอกสาร โดยเฉพาะร้านถ่ายเอกสารที่อยู่ใกล้ๆอำเภอ อยู่ภายในบริเวณที่ว่าการอำเภออยู่ใกล้ๆสำนักงานที่ดินอะไรพวกนี้ เขาจะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนกับเจ้าของที่ บางคนรู้ประวัติทุกซอกทุกมุม การหาที่ดินง่ายๆผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ท่านรอง ท่านนายก สอบถามได้หมดครับ เพราะวันนี้เรากำลังจะสร้างโอกาส ให้เจ้าของที่มีโอกาสได้ขายที่ เราไม่ได้ไปหลอกลวงไม่ได้ไปโกหกต้มตุ๋นหวังที่จะเอาที่ใครมาพัฒนา เรากำลังจะสร้างโอกาสให้เจ้าของที่มีโอกาสได้ขายที่ แล้วถ้าตัวจี๊ดนั้นเป็นนายหน้าเขาก็จะมีโอกาสได้ เปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอมมิชชั่นของเขา คือสิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับโอเค พอดีช่างตามของหน่อยหนึ่งที่จริงเราสั่งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับวาง step โอเคย้อนกลับมาในมุมมองของเรา ต้องหาตัวจี๊ดให้เจอ เฮียเจ๊ที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนที่ผมมาขามทะเลสอผมสอบถามจากเจ๊เจ้าของตึก ซึ่ง เขาลงทุนสร้างอาคารพาณิชย์ขายเหมือนกันนะ แล้วเขาก็มีที่ดินมีธุรกิจในพื้นที่ของเขาพอสมควรทุกคนรู้จักเขา เรามาเช่าตึกเขาขายลูกชิ้นขายเส้นก๋วยเตี๋ยวขายหมี่โคราชขายบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับ เราสอบถามจากเขาเลยครับเจ๊ครับพอดีผมสนใจอยากที่จะหาที่สักหนึ่งแปลงไร่หนึ่งไร่ครึ่งแปลงไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับเพื่อที่จะสร้างบ้าน เขารู้จักคนเยอะเลยนะครับ มีสำเนาโฉนดด้วยนะสำเนาโฉนดที่เจ้าของที่มาฝากเขาไว้เนี่ย มากมาย เขาก็พาเราดูที่หลายๆแปลง มันก็เกิดเป็นข้อมูล เกิดเป็นความรู้เกิดเป็นกระบวนการ ตามขั้นตอนไป เห็นไหมครับแต่ถ้าวันนี้เราขับรถหาเองโอ้โห นะครับขยันสุดๆนะครับ เจอแปลงไหนก็แวะเจอป้ายก็พยายามโทรสอบถามเป็นสิ่งที่ดี แต่การเข้าถึงอาจจะยังน้อยอยู่ โอเคไหม นะครับเพราะว่าที่ดั้งเดิมส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นป้าย คนเรามีนิสัยอย่างหนึ่งมีที่แต่เวลาที่จะขายเวลาที่จะบอก กลัว กลัวคนอื่นรู้ว่าจะขาย <laughs> งงไหม นะครับทำไมไม่คิดว่าเฮ้ยฉันมีที่ฉันก็ขายไปใช้จ่ายเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปใช้ชีวิตของฉันทำไมไม่คิดอย่างนั้นนะ กับอายคิดเยอะวิตกกังวล นะครับตั้งแต่ที่ซื้อมาจนถึงเฟส 7เฟส 8เร็วๆนี้ มีแปลงที่ขึ้นป้ายแปลงเดียว ตั้งแต่ที่ผมซื้อมาเพื่อสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังเนี่ยมีแปลงที่ขึ้นป้ายจริงๆเพียงแค่แปลงเดียว นั่นแสดงว่าข้อมูลพวกนี้เราจะต้องมี connection มีทีมงานมีแหล่งที่มา โอเคไหมครับ ตัวจี๊ดหาให้เจอในแต่ละสำนักงานแต่ละออฟฟิศแต่ละหน่วยงานจะมีตัวจี๊ดจะมีนายหน้า จะมีคนกลุ่มนี้ที่เขารับ job อยากที่จะมีรายได้เสริม นายหน้าในพื้นที่ผู้นำชุมชนต่างๆหาให้เจอ โอเคนะครับเมื่อหาเจอแล้วสำคัญมากๆคุณจะต้องวางตำแหน่งของตัวเองให้ถูก วางมาตรฐานวาง concept ให้ตรงตั้งแต่แรกเลย ของเรา ที่ประมาณนี้ราคาประมาณนี้ทำเลประมาณนี้ถ้าเกินนอกเหนือจากนี้เอาไว้ก่อน ถ้าเราต้องการจริงๆเราจะค่อยบอกเขาในโอกาสต่อๆไป โอเคไหมครับไม่งั้นข้อมูลต่างๆนานาโอ้โหหลั่งไหลมามั่วไปหมด กินเวลาพลังงานของเรา หาตัวจี๊ดให้เจอเทคนิคข้อที่2นะครับ เราสามารถที่จะไปจีบใหม่ได้ ไปจีบใหม่ จากแปลงเดิมๆจากเจ้าของที่เดิมๆที่เราได้เจรจาต่อรองก่อนหน้านี้ที่เราได้จดบันทึกไว้ก่อนหน้านี้ แล้วยังไม่โอเค เฮ้ยราคาได้แต่พอจะทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมยังไม่โอเค ไม่เป็นไรผ่านไป1ปีปีครึ่ง2ปี กลับมาทบทวน มาพูดคุยกันใหม่มาเจรจาต่อรองกันใหม่ ได้เหมือนกัน เหมือนอย่างที่เฟส 8ล่าสุดเลยเป็นแปลงที่เราเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีโอกาสได้คุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เหมือนอย่างที่เฟส 4เจอพร้อมๆกับเฟส 1นะครับ ตอนนั้นเงื่อนไขอะไรต่างๆยังไม่ได้ไม่เป็นไร ทุนเราก็ยังไม่สะดวก ก็ยังไม่เป็นไรแต่พอถึงจุดหนึ่งเรามาทบทวนดูโอเควันเวลามันผ่านไป หรือบางคนเริ่มเดินทางมา2เดือน3เดือน5เดือน ถ้าเราลงมือทำอย่างจริงจังนะเรามีที่อยู่ที่เราได้สำรวจตลาดที่อยู่ในสต็อกเราเนี่ยพอสมควรแล้ว เรามีโอกาสได้ไปดูตั้งแต่หน้าแรก ตั้งแต่ที่แปลงแรกแล้วก็ไล่มา บ้างหรือเปล่าครับ แล้วเรามีโอกาสได้ย้อนกลับไปโทรหาเจ้าของที่แปลงเดิมๆก่อนหน้านี้บ้างหรือเปล่าครับ วันเวลาเปลี่ยน เงื่อนไขต่างๆเปลี่ยนแน่นอน ลองดูนะลองดูนะ ที่ผมจับจองน่านน้ำในขามทะเลสอเนี่ย มันจะมีที่เยอะอะไรขนาดนั้นเจ้าของก็ไม่กี่คนหรอกครับส่วนใหญ่ก็เป็นแปลงที่เรามีโอกาสได้คุยมาแล้วแหละก่อนหน้านี้ โอเคไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นแปลงที่เราได้คุยมาแล้วก่อนหน้านี้เราได้สอบถามนายหน้าได้หาข้อมูลมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่มันวนมาเจอกันอีกรอบนึง มันวนมาเจอกันอีกรอบนึง ไม่ใช่ไปหาใหม่ไปเรื่อย จับจองน่านน้ำซะ ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี <laughs> นะครับทีมงานที่อุบลของเรา ทีมงานลูกศิษย์ที่อุบล เปิดตัวมีลูกค้าจองนะขายดีด้วยนะครับ กำลังสร้างหลังแรก หลังแรกกำลังก่อน่าจะกำลังก่อฉาบมั้ง ตอนนี้มีโครงการอื่นมาแล้ว แล้วก็อยู่ในเครือข่ายที่ว่าแหล่งที่มาจากใกล้เคียงกันข้อมูลใกล้เคียงกัน รู้สเต็ปรู้ขั้นตอนเหมือนกัน โอเคไหมเข้าใจความหมายที่สื่ออยู่นะ เพราะสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่เราแบ่งปัน คนอื่นๆเขาก็รู้ด้วยครับ คนอื่นเขาก็ทำด้วยครับ ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดีอย่างที่บอก ต้องรีบโฟกัสเลยนะ บางคนมีศักยภาพพอนี่บางคนเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าเลย สัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมเราได้ระยะเวลา1ปีปีครึ่งบางคน2ปี นั่นแสดงว่าระหว่างที่เรากำลังสร้างเฟสนี้อยู่อีก6เดือนจะจบ ถ้าเงินที่จะไปวางมัดจำ 10% ลงมาเนี่ย เราไหวแล้วเราได้สัญญา1ปีปีครึ่ง2ปีที่1ไร่นี่ สามารถที่จับไว้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะขณะที่เราทำอยู่ ขณะที่เราวางแผนอยู่ ขณะที่เรายึกยึกยักยักอยู่มีคนอื่นลงมือทำอย่างบ้าคลั่งไปแล้วไงที่ผมบอก ต้องวางแผนตลอด อันนี้ว่างๆผมก็ขับดู โครงการอื่นดูที่ดิน สอบถามตลอดแปลงนี้เคยถามไปแล้วไม่ก็ถามใหม่ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่แปลงนี้วันนั้นมันยังไม่สวยเท่าไหร่วันนี้ทำไมมันดูสวยขึ้นวะ เมื่อก่อนก่อนที่จะถึงเฟส7เนี่ยครับ เฟส7ตีไปกลมๆประมาณ400เมตรนะจากเฟส5จากสหกรณ์โคนม และจากเฟส5ก็ตีไปประมาณ200เมตรประมาณนี้ เลยไปก่อนที่จะถึงเฟส7ที่ถนนดำด้วยนะครับ เมื่อก่อนเรามองว่ามันไกล มองว่ามันไกลและมีหลายๆแปลงเนี่ยนะที่สัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมเนี่ยพร้อมที่จะทำ เขาขอเงินบางส่วนที่จะไปใช้ด่วนๆก่อน แต่เรามองว่ามันไกล พอมาถึงณวันนี้โอ้โห ไม่ได้ไกลอะไรเลย อันนี้ฝากให้กับท่านเจ้าของโครงการที่เราไปจับจองน่านน้ำแรกๆนะ บางครั้งเราคิดว่าโอ้ยมีเวลาเหลือเฟือโอ้โหชิวๆเลยยังไม่มีใครมาเลย แต่เชื่อไหมครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว โดยเฉพาะเราโฟกัสที่ความเร็วและเราสร้างความเร็วให้เขาเห็นนะความเร็วของการขาย เปิดตัวปุ๊บขายอย่างรัวๆความเร็วของหน้างานความเร็วเรื่องของเอกสารแป๊บเดียวขยายเฟส2อีกแล้ว โครงการอื่น นะครับผู้ร่วมธุรกิจรายอื่น จะหลั่งไหลกันเข้ามา แล้วจุดที่เรามองว่าเฮ้ยยังไม่สะดวกมันยังไกลไปเนี่ยจะไม่ไกลอีกต่อไปครับ เหมือนอย่างผมที่ผมมีความรู้สึกอยู่ตอนนี้ แต่เราไม่ได้มองว่าเราอยากที่จะได้ทุกแปลงอยากที่จะได้เยอะๆจนเกินตัวไม่ใช่นะ ให้เป็นประเด็นไว้คิด 1 ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงโคตรเยอะ โดยเฉพาะในยุคนี้ โอเคนะครับข้อ2เราก็เอาแปลงเดิมๆที่เราได้จดบันทึกไว้นะครับมาเจรจาต่อรองใหม่มาทบทวนใหม่อีกรอบนึง ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นแปลงที่เคยดูมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแหละ โอเคนะครับเราก็จะได้จับจองหน้าน้ำในพื้นที่นั้นๆเทคนิคข้อที่3ที่ใช้แล้วก็ มันตรงแล้วก็ข้อมูลมาเร็วมากๆคือ โพสต์ลงไปในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มซื้อขาย ในกลุ่มท้องถิ่นในกลุ่มพื้นที่ ที่นี่ขามสอที่นี่ขามทะเลสออะไรลักษณะนี้ นะครับอสังหาริมทรัพย์ขามทะเลสออสังหาริมทรัพย์สูงเนินอสังหาริมทรัพย์โคราช โพสต์ลงไป เราเป็นสมาชิกก่อนนะ สนใจที่เขตขามทะเลสอ1 ไร่ ติดถนนบายพาส โพสต์ลงไป เอาตัวเองไปอยู่ในออนไลน์ แป๊บเดียวครับโอ้โหข้อมูลหลั่งไหลมามีตรงไหนบ้างราคาเท่าไรยังไง เพียบ คุยกันหลังไมค์นี่เยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนไม่ใช่ว่าเราจะมาจะหาข้อมูลง่ายๆอย่างนี้นะ ต้องไปเจอตัวจี๊ดต้องไปเจอผู้นำ ต้องไปเจอระดับตัว ต้นๆถึงจะได้ข้อมูลมารวดเร็วขนาดนี้แต่ตอนนี้โพสต์เดียว50คอมเมนต์50ข้อความยาวเหยียด โพสต์ลงไปในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ นะครับในสื่อออนไลน์ และความสุดยอดคือถ้าเราสามารถเอาตัวเอง มาเป็นเจ้าของกลุ่ม เป็นเจ้าของช่องทางได้แล้วเรา control ตรงนี้ได้นี่โอ้โหมหาศาล คัดกรองได้เลย คัดกรองได้เลยเราสามารถที่จะเปิดหรือว่าที่จะปิดอะไรได้เลย เองเลย แต่เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริงนะครับไม่เชื่อเราลองเอาไปทำดูนะ สมมุติเราต้องการที่ อะไรอำเภอเมืองระยอง เราโพสต์ลงไปเลยต้องการที่1ไร่ ในเขตอำเภอเมืองระยอง สร้างบ้านได้ ต้องการที่1ไร่สร้างบ้านอำเภอเมืองระยอง เพียบข้อมูลโอ้โหส่งกันมารัวๆนายหน้าเนี่ยเขาจ้องอยู่แล้วเขาจ้องอยู่แล้ว โอเคนะเป็นกระบวนการในการหาข้อมูลง่ายๆสั้นๆนะครับสวัสดีครับพี่สมเกียรติคุณมังกรหยก คุณมอนรอน ไลน์หรือเปล่าครับชายเงานะครับสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับเทคนิคข้อที่4ที่เราใช้ นะครับ และทีมงานเราหลายๆคนเจออยู่ตอนนี้โทรมาหาผมก็เยอะ คือหาจากคนใกล้ตัวครับ หาจากคนใกล้ตัว เพื่อนทีมงานพี่น้อง เฮียเจ๊ญาติสนิทมิตรสหายที่เราพอจะรู้จักนี่แหละ บางครั้งเราไม่รู้นะถ้าเราไม่เปิดประเด็น เราไม่รู้นะว่าเขามีที่1ไร่เขามีที่2งาน เขามีที่300ตารางวา และเป็นที่ที่สามารถพัฒนาสร้างบ้านขายได้บางครั้งเราไม่รู้ถ้าเราไม่ประกาศตัวเองบอกว่าเราจะทำอะไร ล่าสุด นะครับเพื่อนผม เปิดตัวตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ เปิดตัวตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการหลังจากที่เราเอาจริงตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการแล้วเราก็จะออกดูที่ดินสำรวจตลาดดูโครงการอื่นๆจดบันทึกรวบรวมข้อมูล และแล้ววันหนึ่งก็ได้ไปเตะฟุตบอล กับรุ่นพี่กับเพื่อน กับทีมงานเขาแหละอะ พี่ก็เลยถามคุยกันไปคุยมาเขาก็เลยบอกว่าเขาจะสร้างบ้าน ทีมงานเขาก็เลยบอกว่า เอ้า มีที่อยู่พอดี น่าจะ2งานหรือเปล่า2งานตีไปกลมๆนะของเขา แบ่งได้3แปลงอ่ะตีไปกลมๆ2งานแล้วกัน อันนี้คือยกตัวอย่างเห็นภาพเขาบอกว่าเขามีที่อยู่พอดีมีอยู่2งาน อยู่ในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา เอ้าจริงเหรอพี่ ก็เห็นว่าโพสต์เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับการดูที่ดินเกี่ยวกับการจะสร้างบ้านขายต่างๆนานา ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันไงพอเราเปิดตัวแล้วคนใกล้ๆตัวเราก็บอกว่าโอเค ฉันก็พร้อมที่จะ บอกคุณต่อไปอยู่นะ ว่าฉันมีอะไรบ้างเพราะคุณเอาจริงแล้วนี่ คุณต้องการที่เปลี่ยนแปลงแล้วนี่คุณไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ สรุปแล้วก็เลยได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิม กับรุ่นพี่คนนี้กับเพื่อนคนนี้ แบ่งได้3ล็อกสร้างบ้านได้3หลัง หลังแรกกำลังสร้างมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วตรวจสอบศักยภาพไปต่อได้ น่าจะอีกไม่เกินเดือนน่าจะได้โอน เห็นไหมครับ จากคนใกล้ตัวที่เราไปเตะฟุตบอลด้วยกันทุกวันหยุด มีการได้เจอกันในอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าเขามีที่อยู่ตรงไหนบ้าง วันนี้ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรก มีลูกค้าเรียบร้อยได้เป็นเจ้าของโครงการ จากการที่เราใช้เทคนิคในการสอบถามจากคนใกล้ตัว ลองดูนะครับลองดูนะ เยอะมากๆนะครับ ล่าสุดทีมงานแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็โทรมาเพื่อนมีที่อยู่แล้วอยากที่จะให้พัฒนาอะไรก็ได้ก็แล้วแต่แต่ฉันต้องการอย่างนี้อย่างนี้นะคุณเอาที่ไปจัดเลย เขาก็จะมาหาข้อมูลมาเรียนรู้กันต่อ คนใกล้ตัวที่มีที่อยู่แล้วเยอะมากๆแต่ถ้าวันนี้คุณไม่เอาจริง คุณไม่บอกให้เขารู้ว่าคุณต้องการที่จะทำที่จะเป็นอะไร เขาก็จะไม่บอกสิ่งที่คุณต้องการ เช่นกัน สอบถามจากคนใกล้ตัวนะครับเทคนิคนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ และใช้ได้ง่ายด้วยและฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับกรณีการหาที่ดินจากคนใกล้ตัว สำรวจตลาดสำรวจราคาตลาดให้ดี สำรวจราคาตลาดให้ดี ส่วนใหญ่เราเชื่อใจและไว้วางใจคนใกล้ตัวมากจนเกินไป จนเราเผลอเรื่องของราคาเราไปโฟกัสในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการที่เขาให้เราแบ่งแยกในนามเดิมในเรื่องของการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ในเรื่องที่เรามองเอ้ยสิ่งดีๆโอ้โห กำลังเข้ามา จนเราลืมเรื่องราคา จนเราลืมเรื่องราคา คนใกล้ตัวที่มีที่ให้เราพัฒนา ราคาจะต้องเป็นราคาพิเศษ พิเศษนี่ไม่ได้พอแพงพิเศษนะ ไม่ใช่ว่าแพงพิเศษนะ อิงกับราคาตลาดนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ว่าอยากที่จะเอาเปรียบใครทั้งสิ้นวินวินอิงกับราคาตลาด แต่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ลืมไงครับลืม คิดว่าเชื่อใจและไว้วางใจได้คงจะไม่ทำร้ายกัน และแล้วมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ได้สัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมนะมิหนำซ้ำบางคนแบ่งกำไรให้กับเขาด้วยฝากประเด็นนี้ด้วยนะครับต่อยอดกันไป เทคนิคข้อที่4หาจากคนใกล้ตัวบอกให้เขารู้บอกให้โลกรู้เลยว่าคุณจะสร้างบ้านขาย โอเคไหมนะครับข้อที่5เทคนิคข้อที่5ที่ผมใช้และได้ผลดีมากๆเจอของที่เฟส3ผมมีโอกาสรู้จักกับนายหน้าแล้วเราขออนุญาตนะโทรหาเจ้าของที่โดยตรงไปเจอหน้าเจอตากันเองโดยตรงถ้ามีอะไรเราก็จะบอกนายหน้าตลอดโอเคตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้ว นายหน้าเปิดโอเพ่นให้ มีโอกาสได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมที่เฟส3และเรารักษาสัญญาทำตามระยะเวลาเป๊ะๆๆเจ้าของที่เฟส3แนะนำเจ้าของที่เฟส5 เฟส6เฟส8แล้วก็แปลงอื่นให้อีกโอ้โหตลอดเลย เทคนิคข้อที่5คือ สอบถามจากเจ้าของที่ที่เราเคยซื้อขายที่ดินกันนั่นแหละ ใช้ได้ แต่เราจะต้องมีความจริงใจตั้งแต่แรกนะ ชัดเจนตั้งแต่แรกมีอะไรต้องสื่อสารกับเขาให้เข้าใจ ห้ามทำเสีย เพราะในวันหนึ่งถ้าเจ้าของที่ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ด้วย ถ้าเราเจอเจ้าของที่ที่อยู่ในพื้นที่การันตีให้กับเรา และเป็นคนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมมีคนรู้จักเนี่ย ยิ่งโคตรง่าย บอกไว้เลยยิ่งโคตรง่ายเจ้าของที่เฟส3เขาเปิดร้านขายของอยู่ใกล้เซเว่น คนในพื้นที่รู้จักเขาและมีที่พอสมควรมีที่หลายแปลงพอสมควร หลังจากที่เราทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเจ้าของที่เฟส3เรียบร้อยแล้วเจ้าของที่เฟส3ก็ cheer up เจ้าของที่แปลงอื่นให้กับเรา ได้เฟส5เฟส6ได้เฟสอื่นๆแล้วก็เป็นหลักฐานให้กับคนในพื้นที่เห็นว่าโอเค ทำได้จริง ลองนำไปใช้ดูนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มหาที่หลังแรกเฟสแรกจริงๆแนะนำหาตัวจี๊ดให้เจอ หาตัวจี๊ดให้เจอ นะครับเพราะว่าที่หลายๆแปลงไม่ได้ถูกขึ้นป้าย ไม่ได้ถูกขึ้นป้ายไม่ได้บอกว่าจะขาย แต่เขาบอกตัวจี๊ดว่าเขาจะขาย โอเคนะครับแบ่งปันเทคนิคง่ายๆสั้นๆของการหาที่ดิน ถ้ายังไม่เจอยังไม่ได้ยังไม่ใช่ ราคาเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่ยังมันไม่โอเค คิดสั้นๆง่ายๆตีความหมายให้กับตัวเองว่า นั่นแสดงว่าจะมีแปลงที่ดีกว่ามีเงื่อนไขที่ดีกว่ามีเจ้าของที่ที่ใจดีกว่า โอเพนมากกว่า เจอมาแล้วครับก็เลยมาแบ่งปันนั่นแสดงว่าจะมีแปลงที่ดีกว่า เดินทางต่อไป กฎของผู้ชนะมีเพียงข้อเดียวคือห้ามล้มเลิกอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันสวัสดีครับเย้ขอแสดงความยินดีกับพี่สมเกียรตินะครับทีมงานที่น่ารักของเราโนนสูง นครราชสีมา อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา แชร์นิดนึง จากช่างซ่อมรถนะ พี่สมเกียรติทีมงานที่น่ารักของเราจากช่างซ่อมรถ วันนี้ได้เป็นเจ้าของโครงการแล้วทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทวันที่11 กุมภาพันธ์นี้อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ที่มาแปลงหนึ่งมาปรึกษาหารือกันผมก็แนะนำ step ว่าอย่างนี้นะแบ่งบางส่วนเป็นอย่างนี้ทำ step อย่างนี้ต่อ 11 นี้ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทของตัวเองได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองและที่สำคัญความสุดยอดและสะใจคือ ได้ส่งต่อมรดกนี้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป เพราะพี่สมเกียรติเขามีลูกเขามาเรียนรู้ด้วย แล้วก็ชอบด้านนี้ด้วย จากช่างซ่อมรถวันนี้เขาตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ โอเคนะเราไม่มีขีดจำกัดครับ ขีดจำกัดเรามีเพียงเรื่องเดียวคือเราเชื่อว่ามันมีอยู่จริง เดินทางต่อไป ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้พี่สมเกียรตินี่มาสัมมนาสดนะครับ ถ้าจริงคือเดินทางใกล้มากๆโนนสูงมาขามทะเลสอ ท่านอื่นเนี่ยเดินทางมาจากยะลาปัตตานีเชียงใหม่เชียงรายอุบล โอ้ยร้อยเอ็ดขอนแก่นระยองชลบุรีนี่เยอะมากๆ พี่สมเกียรติมาสัมมนาสด Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีภาพมันจะโคตรชัดมากๆแบ่งปันทุกมุมมองทุกความลับทุกวันนี้ก็โทรหากันตลอด หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วโทรหากันได้ตลอดปรึกษากันได้ตลอด มีอะไรไปมาหาสู่กันได้ตลอดผมเป็นคนรับสายเองโดยตรง นะครับ Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ของการเริ่มต้นสร้างบ้าน จากหนึ่งหลังแรกถึงแม้ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ จนถึงขั้นได้โอนบ้านให้กับลูกค้าเลยทุกกระบวนการทุกขั้นตอนจริงๆไม่มีทุนทุนน้อยเราก็มีเทคนิคมีเคล็ดลับในการสอน ในการแบ่งปันให้สัญญาต่างๆมีให้เยอะแยะมากมาย นะครับขอแสดงความยินดีกับพี่สมเกียรติมากๆเป็นหลักฐานให้อีกหนึ่งหลักฐาน นะครับทีมงานที่โคราชของเรานี่หลายคนมากๆนะครับ ที่ปักธงชัย แกชื่อพี่นาง ที่ปักธงชัยช่างเสริมสวยเจอวิกฤตสุดๆในยุคโควิดจากช่างเสริมสวยนะครับต้องคอยล้างมือล้างเท้าให้กับลูกค้าสระผมให้กับลูกค้า นั่งหลังขดหลังแข็งนะกว่าที่จะได้เงินเขานี่ ตอนนี้ตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ โอนหลังแรกเรียบร้อยแล้วได้ส่วนต่างเยอะมากๆด้วยนะครับหลังที่สองกำลังขึ้นได้โอนเร็วๆนี้มีลูกค้าทั้งหมดแล้ว ผมไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทกับ พี่นางที่ปักธงชัยด้วย ของพี่สมเกียรติวันที่11วันศุกร์นี้ นะครับอาจจะไปเที่ยวสักแวบหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราท่านใดที่สนใจ Super VP คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด รุ่นต่อไปเปิดรับสมัครแล้วนะครับวันที่ 26-27 กุมภาพันธ์นี้ 26-27 กุมภาพันธ์นี้ สัมมนาสดรับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น ตัดสินใจเอาจริงนะครับนี่คือโอกาสอันมากมายมหาศาล เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและของวงตระกูลเราไปตลอดที่สำคัญส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ด้วย เร็วๆนี้พี่สมเกียรติก็จะไม่ต้องซ่อมรถอีกต่อไป <laughs> นะครับ 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ EJHome 909 รับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น ท่านใดที่มาแพ็คคู่ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปมีราคาพิเศษให้ลดอีกเยอะมากๆแล้วเจอกันถึงแม้ว่าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดีครับ แล้วทำไมมันไม่เป็นเราล่ะ จริงไหมครับพี่สมเกียรติแล้วทำไมมันไม่เป็นเราที่ได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองที่ได้เป็นเจ้าของโครงการที่ได้ส่งต่อมรดกนี้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราทำไมมันไม่เป็นเรา แล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย